นิทานในใจเรื่องโมโหแล้วนะ ตาครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ลูก ก็ทำให้พ่อไม่ ดีพ่อก็เลยโมโห แล้วเสร็จแล้ว ลูกก็ตีปากอย่างนี้พ่อเจ็บแล้วพ่อก็เลยทำแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเขา ก็ เลยอันนี้เขาก็ เลย ไม่รู้กำใจแล้วม้าลายก็ รู้กำใจเหมือนกันแล้วถึงพ่อสิงโตก็โมโห เสร็จแล้ว พ่อ แล้ว เขา ก็ทำแบบ ปุดๆแบบนี้แล้วม้าลายก็ทำ ปุดๆแบบนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไปทางโลกา ไดโนเสร็จ แล้วเขาก็ตอบว่า โมโหแล้วนะแล้ว ไดโนก็ทำเขาแบบนี้แล้วนี่ การสวนฮิปโปก็ทำแบบฟิตฟาดฟิตฟาดแบบนี้ เปียกเลย แล้วเขาก็ เดินไปชนกับช้างช้างก็ร้องแบน แล้วช้างก็ร้องแบน แล้วสิงโตร้อง หล่อ แล้วมาทุกคนมาจำเปลี่ยนกันไป แล้วเขาก็กลัวมากเลยแล้วโมโหกันเขาก็ทำหน้าตลกตลกอะสิ ลิงถามบอก หน้าตลกหน้าตลกแบบนี้ หน้าตลกแบบนี้ หน้าตลกมากเลย แล้วเสร็จแล้ว สิงโตก็ ว่าดีมากเลยแล้วเสือก็ขอโทษลูกเขา แล้วก็จบ ฝากไว้ทำนะคะ